คลิปนี้นะคะเดียจะมาแชร์ความรู้สึกหลังจากที่ใช้งาน Samsung Galaxy Tab S8 Ultra สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเดียกับ Channel Holidear กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนเดียก็อยากจะมาแชร์ความรู้สึกหลังจากที่เดียได้ใช้งานแท็บเล็ตจอใหญ่ยักษ์จาก Samsung Galaxy Tab S8 Ultra ค่ะว่าหลังจากที่เดียได้ใช้เป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็มนะคะจากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์การใช้แท็บเล็ตมาก่อนเลยนะว่าเดียรู้สึกประทับใจและชอบอะไรในตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้บ้างค่ะโดยคลิปนี้นะคะเดียอาจจะไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของเชิงแบบสเปคทฤษฎีหลักการอะไรมากขนาดนั้นนะคะแต่เดียจะขอมาบอกเล่าในเรื่องของความรู้สึกหลังจากที่เดียได้ใช้งานจริงๆแล้วกันนะคะงั้นก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มที่ความประทับใจแรกกันเลยนะคะสำหรับความประทับใจข้อแรกเนี่ยนะคะก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของขนาดหน้าจอของเขาค่ะทุกคนด้วยความที่น้องเนี่ยนะคะมาในขนาดหน้าจอถึง 14.6 นิ้วนะทำให้เวลาที่เราดูคอนเทนต์ดูซีรีส์เล่นเกมมันเป็นอะไรที่บันเทิงมากค่ะมันเหมือนว่าเราอะโดนดูดเข้าไปอยู่ในนั้นเลยนะคนฟังบอกอีนี่เวอร์ <laughs> อันนี้เวอร์จริงๆค่ะแต่ว่าเวลาที่เราดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อะมันได้อรรถรสในการดูจริงๆและในเรื่องของแสงสีหน้าจอนะคะเดียวว่าทาง Samsung อะเขาทำออกมาได้ดีมากเลยนะคือเวลาที่เราดูหนังดูซีรีส์อะภาพมันดูมีความคมชัดสดใสแล้วก็ภาพมันดู smooth ตาและไหลลื่นตามากๆเลยค่ะและในเรื่องของเสียงนะคะทุกคนเดียบอกเลยว่าน้องอะมีความดังกังวานมากๆอาจจะด้วยความที่น้องเนี่ยนะคะเขามาในลำโพงถึง4ตัวนะคะก็คือชนะเลิศเรื่องความดังเลยแล้วก็ในเรื่องของโทนเสียงนะคะเดี๋ยวเดียจะมาลองเปิดเสียงน้องให้ฟังดูแล้วกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะในเรื่องของเสียงที่ได้ฟังไปเพลงที่เดียเปิดให้ฟังเมื่อกี้นะคะมันเป็นเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะดังนั้นคุณภาพเพลงอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้คมชัดมากนะคะแต่ว่าจากที่เดียมีประสบการณ์ไปใช้เปิดฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์เดียรู้สึกว่าเสียงของเขาอะทำโทนเสียงออกมาได้ดีนะคะความทุ้มแหลมมาเดียว่ากำลังดีเลยแล้วก็โทนเสียงอ่ะมันดูมีมิติหลายๆด้านด้วยนะคะดังนั้นในเรื่องของเสียงอ่ะเดียประทับใจมากๆเลยค่ะก็ในเรื่องของขนาดหน้าจอที่เขามาในขนาดใหญ่แบบนี้นะคะเดียต้องบอกเลยว่ามันทำให้การทำงานของเดียมันราบรื่นและก็สะดวกมากๆเลยค่ะบางทีเดียจะต้องมีการตัดต่อคลิปวิดีโอผ่านทางโทรศัพท์ด้วยเนาะแต่ด้วยความพอเรามีแท็บเล็ตเครื่องนี้เราก็ย้ายการตัดต่อมาตัดต่อผ่านทางแท็บเล็ตแทนนะคะแล้วเดียรู้สึกว่ามันทำให้ทัศนียภาพในการตัดต่อของเดียเฮ้ยมันกว้างมากขึ้นนะคะการตัดต่อต่างๆก็ง่ายขึ้นด้วยค่ะเพราะเราสามารถทำการกดได้ที่หน้าจอแท็บเล็ตเลยนะคะหรือว่าจะบังคับผ่านทาง keyboard cover ก็ได้ค่ะและเราก็ไม่ต้องเพ่งสายตาเหมือนกับเวลาที่เราตัดต่อผ่านทางโทรศัพท์ด้วยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งความประทับใจที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของปากกา S Pen ค่ะเพื่อนๆข้อแรกเลยนะคะก็คือเขาแถมมาให้กับตัวเครื่องไม่ต้องซื้อเองนะเดี๋ยวว่าข้อนี้หลายๆคนน่าจะชอบนะคะเพราะว่าเดียก็คือเป็นหนึ่งคนที่ชอบของแถมมากและนอกจากนี้นะคะตัวปากกา S Pen นะเดียว่าเขาทำการออกแบบมาให้จับถนัดมือมากๆเลยค่ะแล้วตัวน้องอ่ะมีน้ำหนักที่เบานะคะทำให้เวลาที่เราเขียนอ่ะเดียก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บถึงข้อนิ้วนะคะ บริเวณด้านข้างของ S Pen นะเขาจะมีปุ่มกดมาให้เราด้วยนะคะ เราสามารถทำการเซตเป็นเมนูลัดในแอปพลิเคชันต่างๆ ได้ค่ะ อย่างเช่นเวลาที่เดียใช้งานใน Samsung Note เนี่ยนะคะ เดียก็จะให้ปุ่มตรงนี้กลายเป็นยางลบนะคะ เวลาที่เราเขียนผิดอ่ะเราก็แค่กดปุ่มนี้ค่ะก็จะกลายเป็นยางลบให้เราเลย และยังสามารถทำการเปลี่ยนตัวปากกาเนี่ยนะคะ กลายเป็นรีโมทเอาไว้ control ไร้สายเพื่อควบคุมการทำงานต่างๆ ก็ได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะ present งานให้กับหัวหน้าเราแบบนี้เนาะแล้วเราต้องการจะเลื่อนสไลด์อ่ะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลุกไปเลื่อนสไลด์ที่หน้าจอนะคะ เราสามารถใช้ปากกา S Pen เนี่ยในการควบคุมให้ทำการเลื่อนสไลด์ไปด้านหน้าหรือเลื่อนสไลด์ไปด้านหลังก็ได้ค่ะ มันก็จะทำให้การ present งานของเราอ่ะมันดู professional ขึ้น แล้วมันก็ทำให้งานของเราสะดวกมากขึ้นด้วยค่ะอ้อแล้วก็ข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่เพื่อนๆหลายคนถามมาเยอะมากเลยว่าหลังจากที่เดียได้ลองใช้มาเนี่ยเดียเจออาการหน่วงหรือเจออาการสะดุดกับปากกา S Pen บ้างหรือเปล่า บอกเลยนะว่าตั้งแต่เดียใช้งานมาเดียยังไม่เคยเจอ S Pen สะดุดหรือหน่วงเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ คือเดียรู้สึกว่าเวลาที่เดียใช้งานอ่ะมันเปรียบเสมือนเดียใช้ปากกาจริง ๆ อยู่เลยค่ะ ไม่เหมือนอยู่อย่างเดียวคือปากกาเขามีหมึกหมด แต่ S Pen อ่ะเขาไม่มีหมึกหมดนะคะ ซึ่งตัวเครื่อง Samsung Galaxy Tab S8 Ultra เนี่ยนะคะเขามีการออกแบบให้มีแม่เหล็กในการวางตัว S Pen ได้ถึง 3 จุดเลยนะทำให้เวลาที่เราหยิบจับมาโน้ตมาทำงานมาวาดรูปนะคะ คือมันสามารถหยิบจับได้สะดวก แล้วก็มีที่วางให้เราสะดวกด้วยนะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งความประทับใจนะคะ ที่รู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตการทำงานของเดียมันสะดวกมากขึ้นเลยนะคะ ก็คือฟังก์ชัน Multi Window ค่ะสำหรับฟังก์ชันนี้นะคะ มันคือการที่เราสามารถทำการเปิดแอปพลิเคชันมาใช้งานได้พร้อมกันถึง 3 แอปพลิเคชันใน 1 หน้าจอ โดยที่เราสามารถทำการปรับ layout ได้หลากหลายเลยนะคะ อยากจะให้หน้าจอแอปเนี้ยใหญ่ก็ทำได้ อยากจะปรับหน้าจอให้แอปเนี้ยเล็กก็ทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวเดียจะลองยกตัวอย่างเหตุการณ์สมมุติให้ฟังละกันนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้น อย่างเช่นตอนนั้นเพื่อนๆกำลังประชุมกับหัวหน้าและทีมอยู่ผ่านซูมและระหว่างที่ประชุมกัน เราก็อาจจะอยากจดเลคเชอร์จดโน้ตก็สามารถเปิด Samsung Note เข้ามาอีกหน้าต่างหนึ่งเพื่อทำการเลคเชอร์เนาะและระหว่างที่เขากำลังประชุมอยู่และ topic มันไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย เราก็อาจจะอยากแบบช้อปปิ้งคลายเครียดบ้างใช่ไหมคะเพราะการประชุมมันเหนื่อยเหลือเกิน ก็อาจจะเปิดอีกแท็บหนึ่งเป็นแท็บช้อปปิ้งแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันค่ะ <laughs> อย่าเอาความจริงมาพูดเล่น <laughs> และนอกจากนี้นะคะ เดียชอบมากเลยก็คือเขาสามารถทำการดึงข้อมูลจากหน้าต่างหนึ่งมายังอีกหน้าต่างหนึ่งได้ค่ะ อย่างเช่นว่าเดียนะคะ อยากจะเพิ่มรูปภาพจากแกลเลอรี่นะคะ มาใส่ไปใน Samsung Note เนาะเดียก็สามารถทำการลากข้อมูลในแกลเลอรี่นะคะ ลากมาใส่โน้ตได้เลยค่ะ หรือว่าระหว่างนั้นอยากจะเอารูปภาพจากเว็บไซต์อะมาใส่ในโน้ตด้วยเหมือนกัน ก็สามารถเปิดมาอีกแท็บหน้าต่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการลากเข้าไปที่โน้ตได้เหมือนกันค่ะ คือเดียว่าการดึงข้อมูลต่างๆ ไปมา มันทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ มาต่อกันอีกหนึ่งความประทับใจหลังจากที่ได้เครื่องนี้มานะคะ ก็คือเขายังมีฟังก์ชัน DeX Mode มารองรับการใช้งานให้กับเราด้วยค่ะ ซึ่งเดียว่า option นี้นะคะ มันตอบโจทย์มากเลยสำหรับใครที่ต้องทำงานในรูปแบบที่เป็น PC หรือว่าโน้ตบุ๊กนะ เพียงแค่เรานะคะทำการเลื่อนแถบด้านบนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดมาใช้งานเป็นแบบ DeX Mode ค่ะ เขาก็จะทำการเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอแท็บเล็ตของเราอ่ะให้กลายเป็นในรูปแบบเหมือนเราทำงานผ่าน Windows เลยค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นว่าเราจะทำการเปิดโคมเนี่ยในหลายหน้าต่างแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าสามารถทำการลากข้อมูลจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งก็ได้เหมือนกันค่ะ และอย่างเดียมีตัว Keyboard Cover ทำให้เวลาที่เดียใช้งานผ่านฟังก์ชัน DeX Mode อะค่ะทุกคน เดียนึกว่าเดียใช้งานโน้ตบุ๊กอยู่อะและยิ่งถ้าเพื่อนๆมีเมาส์ wireless นะ มันคือโน้ตบุ๊กดีๆนี่เองค่ะ คือมันสะดวกมากเวลาที่เราพกพาไปใช้งานข้างนอกอะค่ะ เพราะว่าเราพกแค่หน้าจอกับคีย์บอร์ดแบนๆอะวางปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดียว่าคนเดินผ่านนะยังคิดว่าเป็นโน้ตบุ๊กเลยนะ และด้วยความที่เดียนะคะ ก็จะมีการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ผ่านตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้ด้วยนะ และหลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าไฟล์วิดีโออ่ะมันจะค่อนข้างหนามากใช่ไหมคะ ข้อนี้เป็นข้อที่เดียชอบมากเลยก็คือเขามีช่อง SD card อะมาให้เราเพิ่มด้วยค่ะ เราสามารถใส่ SD card นะคะ เข้าไปเพิ่มนะคะ เพื่อเก็บข้อมูลอื่นๆ ได้อีกด้วยนะ เมื่อก่อนเดียจะพก external hard disk ออกไปทำงานข้างนอกด้วย แล้วเดียมีประสบการณ์เรื่องที่ว่าเดียเคยทำ external hard disk ตกค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วคือมันพังค่ะเพื่อนๆ เดียเคยติดต่อเอา external hard disk อันเนี้ยไปทำการกู้ข้อมูลนะคะ เดียบอกเลยว่าการกู้ข้อมูลอ่ะเป็นอะไรที่ราคาสูงมากนะคะ หลังจากนั้นคือเดียเข็ดเลยค่ะทุกคนไม่กล้าพก external hard disk เลยนะคะ อันนี้ก็เลยตอบโจทย์ชีวิตเดียมากๆเลย สามารถเพิ่ม SD card เข้าไปในเครื่องได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่เสี่ยงต่อ external hard disk จะพังด้วยนะสำหรับความประทับใจสุดท้ายของคลิปนี้นะคะทุกคนก็คือเขามีระบบ auto framing มาให้เราด้วยค่ะสำหรับระบบนี้นะคะเขาคือระบบที่จะช่วยให้เราอยู่ในเฟรมของกล้องตลอดเวลาโดยไม่หลุดเฟรมค่ะ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากในเรื่องที่แบบว่าที่เรา present งานแบบนี้ค่ะ เราก็จะอยู่ในเฟรมกล้องตลอดเวลานะคะ เพราะเดียเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยเวลา present งานตาก็คงไม่ได้มองกล้องตลอดเวลาเนอะดังนั้นเนี่ยตัวนี้เขาก็จะช่วยให้เราอยู่ใน center ได้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียค่ะทุกคน ก็คือเราอาจจะไม่สามารถแอบทำอะไรได้ อย่างเช่นว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยกางเกงเข้าวินว่ะเฮ้ยนั่งดึงไม่ค่อยถนัดเลย อยากจะแบบไปยืนแล้วก็ดึงกางเกงให้มันแบบเอาออกจากวินสักทีอะไรแบบเนี้ยอ่ะหัวหน้าก็อาจจะเห็นได้ เพื่อนคนอื่นก็อาจจะเห็นได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆจะแอบทำอะไรเนี่ยนะคะ เพื่อนๆก็ปิด auto framing ไว้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเขาสามารถปิดได้เหมือนกัน โอเคค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปแชร์ความรู้สึกหลังจากที่ได้ใช้งาน Samsung Galaxy Tab S8 Ultra มาเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็มนะคะก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะแปะพิกัดแล้วก็ข้อมูลสินค้าเบื้องต้นไว้ที่ใต้คลิปนะ หรือใครอยากจะดูข้อมูลเกี่ยวกับการ unbox นะคะ หรือว่าการนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็สามารถไปย้อนดูคลิปของเดียได้เหมือนกันเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดียไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ